เมารถ <laughs> คือแบบว่า ไปกินชาบูมา ก็เลยมาไลฟ์ช้าทุกคน คือตอนแรกหนูจะมาไลฟ์ประมาณสี่ทุ่มใช่ไหม แต่ว่า วันนี้พอแบบ pop up เสร็จแล้วก็แบบว่า น้องชวนไปกินชาบูก็ไปกับเอมมาด้วย แล้วก็เลยเมากันเพลิน <laughs> แล้วแบบว่าหนูก็เมารถ รถยนต์ แบบว่า หนูเรียกไรเดอร์ กันใช่ไหม หนูก็เมา รถอะ กำลังคิดถึงเลย ก็หลับแล้ว <laughs> อ๋อดูกินแซ่บ ใช่ แล้วก็ช่วงนี้รู้สึกแบบนี่ฟ้องก่อนเลย ยุงกัดทุกคนหนูไม่รู้ในกล้องเห็นชัดไหม ดูดิ ดูดิ <laughs> คือแบบมันกัดมาจากหอตอนหนูไปแบบไปนอนหอ บี เอ็น เค แล้วหนูก็ แบบวันกลับเลยอ่ะ แบบว่า โดนกัดคืนนั้นเลย หนูก็แบบโอ๊ยตัวใหญ่มาก คอนเทนต์ ไม่เอาแล้ว สวัสดีครับ คิดถึงครับง่วงครับ ยังไม่ให้นอน เดี๋ยวเพิ่งอยู่กับหนูก่อนสิบห้านาทีเอง อยู่กับหนูก่อนได้ไหม ขอมางอได้ไหม งอได้ไหม ทำอะไรมา <laughs> ทำอะไรมา ทายาทากันยุง หนูทาแก้คัน ว้าย อะไรร่วง หนูทาแก้คันไป หลายรอบแล้วมันไม่หายอ่ะ จนแบบมันมันจะเป็นแผลแล้วอันหนึ่ง แต่พยายามจะไม่เกาตรงนี้ เพราะว่าแบบ ไม่นั้นมันจะแบบว่า เป็นแผลอะ แต่อันนี้เป็นแผลไปแหละ <laughs> อันนี้คือคันที่สุด แล้วก็เป็นแผลไปแล้ว คิดถึงแล้วเหมือนกันทุกคน เราต้องรีบเข้าเรื่องแหละ เพราะว่าเวลาเราค่อนข้างน้อย <laughs> คือตอนหนูอะจะไม่ไลฟ์แล้ว เพราะว่าหนูแบบมึนหัวมาก แบบว่าปวดหัว วันเนี้ย แล้วก็ช่วงนี้แบบที่หนูบอกว่าอยากลอยสุขภาพไม่ดีออกไป ก็คือ หนูรู้ตัวแล้วทุกคนว่าตอนหนูเคยจำได้ไหมว่าหนูอะเคยบอกว่าหนูเป็นผื่นอะไรก็ไม่รู้ชอบขึ้นตอนแบบอากาศร้อนจัดหรือว่าอากาศแบบไม่ดีหรืออะไรเงี้ย แล้วก็ คือหนูรู้ละ คือเมื่อก่อนมันไม่ได้เป็นผื่นนูนขึ้นมาก็เลยสงสัยว่าแบบแพนนี้นิดหน่อย คือวันนี้รู้แล้วมันคือลมพิษอะ <laughs> คือไม่ได้ไปหาหมอนะ แต่ว่า ปกติหนูจะไม่คันใช่ไหม ก็เลยไม่ได้เกา มันก็ไม่ได้นูนขึ้นมาอะไรเงี้ย แต่ว่าวันนี้ดันคัน เราก็ดันไปเกา มันก็นูนขึ้นมา หนูก็แบบ โอ้ ลักษณะเหมือนลมพิษเลยเงี้ย แล้ว เจอเอมม่า วันนี้เจอเอมม่าเลยไปให้เอมม่าดูว่าอันเนี้ยคือลมพิษไหม เอมม่าบอกว่าใช่ แล้วหนูก็แบบ อืม แต่ไม่ได้เป็นหนักนะ คือเป็นแบบว่าเป็นจุดเดียว ไม่ได้เป็นแบบเอ้ยขึ้นเต็มหมดอะไรเงี้ย แต่ว่า นั่นแหละ ช่วงนี้แบบสุขภาพไม่ค่อยดี ก็เลยบอกว่าหนูคิดว่าอาจจะต้องหาวันไป หาหมอ หรือเปล่า ใช่ แล้วก็แบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ หูอื้ออะ <laughs> วน คือเป็นอะไรไม่รู้อ่ะ ช่วงเนี้ย คือสุขภาพแบบ หนูว่าไม่ได้รู้สึกว่าป่วยนะ แต่เหมือนมันแบบเป็นนี้นิดอย่างเงี้ย เป็นว่า ผื่นขึ้น น่าจะเพราะอากาศ แล้วก็หูอื้อ <laughs> ต้องไปหาหมอ ต้องไปตรวจ ใช่ คิดว่าน่าจะภูมิตก เขาก็น่าจะต้องตรวจ เป็นหลายอย่างเกิน <laughs> แต่แต่ตอนนี้เป็นอย่างหนึ่งก็คือเหม็นกลิ่นชาบูมาก แต่ว่ายังไหวอยู่ค่ะ ผมยังไม่ได้ไม่ได้รู้สึกป่วยนะทุกคน น่าจะแบบว่าภูมิแพ้ว่าใช่ น่าจะภูมิแพ้ขึ้น แบบเหมือนช่วงที่ ที่ฮางานฮาโลวีนทุกวันหนูแพ้ภูมิแพ้ขึ้นทุกวันเลยอะเราก็เลยน่าจะแบบ เข้าจมูก เอ้ยไม่ใช่เข้าเข้าเข้าไอ้เนี่ย <gasps> เฮ้ยหายป่วยแหละ <laughs> เฮ้ยหายป่วยเลย ไม่ป่วยแหละ เพราะว่าเหมือนภูมิแพ้ขึ้นทุกวันแล้วแม่ก็เลยบอกว่ามันแบบว่า เข้าไอ้นี่เปล่าหูอักเสบหรือเปล่า พักผ่อนเยอะๆนอนน้อยเปล่าใช่ นอนน้อยด้วยอะไรอย่างเงี้ยจะพักผ่อนเยอะๆวันนี้ก็ลงไลน์ปุ๊บอาบน้ำนอนเลย แน่นอนไม่ เออละเหย <laughs> เหม็นชาบูค่ะยาเหม็นชาบูมาก หายไวเกิน <laughs> เป็นคนซวยด้วยใช่โหวิดมากเออใช่ เนี่ยป่วยเออ <laughs> หายคันแล้วเมื่อเมื่อกี้แบบผื่นหายแล้ว แต่หูยังอื้ออยู่ เขาเรื่องที่จะพูดยัง เอ้ย แต่คือมีหลายเรื่องที่จะพูดไง อันนี้อัปเดตชีวิตตัวเองแบบร่างกายตัวเองนิดนึงว่า หนูว่าช่วงนี้หนูอาจจะ ไม่ได้ active เท่าปกติอะไรเงี้ย เพราะว่ารู้สึกว่า ร่างกายไม่ค่อย อยาก เข้าเรื่องที่จะพูดก็คือ <laughs> เดาได้แน่เลย คือแบบอยากพูดมากไลฟ์นะ คือแบบว่า อยากพูดมาก ขอให้คนเดินผ่าน โอเค <laughs> ก็คือแบบว่าหายได้รวดเร็วทันใจเฮียและวินวนช่วยได้ ทุกคนน่าจะเดาได้แน่เลย อยากพูดเรื่อง อยากพูดเรื่องงานโปรเจกต์จีที่ผ่านมาทุกคนขอบคุณมากๆนะคะ พักผ่อนบ้างจะได้อาการดีขึ้น โอเค ขอบคุณมากๆนะคะ แบบว่า คือแบบจริงๆอ่ะน่าจะต้องใช้เวลาพูดเรื่องนี้เยอะกว่านี้ แต่ว่าคิดว่าแบบหนูก็อยากมาขอบคุณทุกคนไวๆอะไรเงี้ย แล้วก็ถ้ามีโอกาสก็คงได้มาลง detail กัน เพราะว่ารู้สึกอยากขอบคุณมากๆ หนูไม่ได้เสียใจแบบว่า ทุกคนหนูไม่ได้ร้องไห้เลย <laughs> คือปกติอะค่อนข้างร้องไห้ง่ายใช่ไหม แต่มันไม่ได้ร้องไห้เลยนะ แต่ว่า ตอนที่แบบประกาศเสร็จก็พยายามมองหาทุกคนอยู่ แต่ว่า คนเยอะมากอะไรเงี้ย <laughs> แบบว่านั่นแหละ คือขอบคุณแม่ไม่ได้ร้องไห้แบบไม่ได้เสียใจ อาจจะมีเสียดายบ้างแบบเออมันเป็นโปรเจกต์อยากทำใช่ไหม แต่ว่าเข้าใจได้แบบเป็นเรื่องที่แบบว่า ทุกอย่างสมเหตุสมผลอยู่อะไรเงี้ย อืม แล้วก็รู้สึกว่าทุกคนแบบเต็มที่มากๆ คือแบบหนูต้องพูดอย่างนี้ได้ไหม <laughs> ทุกคนหนูมาจาก หนูมาจากถ้าแบบงานที่แบบ หนูผ่านสนามมาหนูก็จะมีสนามใหญ่ก็คือจีกับ อันเนี้ยเป็นจีนใช่ไหม รู้สึกว่าถ้าเทียบกับตอนแบบ ครั้งแรกที่ได้ลงอะไรแบบเนี้ย ก็มาไกลมากๆแล้วแบบ มาไกลเยอะมากเลยนะ แล้วก็ แล้วก็ รู้สึกว่ามีคนแบบเอาใจช่วยกับความฝันหนูเยอะมากอะไรเงี้ย เยอะขึ้นเยอะมาก รู้สึกดีใจมากๆ นี่ <laughs> ใช่แล้วก็ได้ตั้งที่สิบเอ็ด จำนวนโหวตก็สำหรับหนูก็คือมันไม่น้อยเลย มันแบบ ค่อนข้างเป็นจำนวนที่ ที่แบบ หนูยังนึกถึงตัวเองก่อนจะมาเป็นไอดอลว่าแบบว่าเอ้ยคน แบบจะสามารถให้ แบบรักคนคนนึงได้ขนาดนั้น ได้หรอแบบจะมีคนรักเราได้อย่างนั้นเลยเหรออะไรเงี้ยแต่ว่าวันนี้คือแบบเอ้ยมันมีจริงๆอะไรเงี้ย ก็เลยบอกว่าดีใจมากทุกคนไม่ต้องหนูรู้แหละว่าทุกคนก็คงเสียดายมีความเสียดายเหมือนกันเพราะว่าเข้าใจเราเสียดายกันได้ทุกคน <laughs> แต่ว่า ไม่อยากให้ทุกคนแบบเสียใจนะเพราะเราเสียดายเพราะว่าเฮ้ยถ้าเราได้ไปคงดีแต่ว่า ไม่ได้เสียใจอ่ะเออใช่ <laughs> ขอบคุณตัวเองด้วยนะที่จุดทันทุกคน ทุกคนเก่งมากๆแล้ว มาไกลขึ้นเยอะมากภูมิใจภูมิใจ ในตัวทุกคนมาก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 เลย <laughs> นะครับร้องแทนซึ้งเฮ้ยเฮ้ยอยากเห็น <laughs> เอา ยังไม่เคยเห็นทุกคนแบบปกติที่ผ่านมาตั้งแต่รู้จักกันมาใช่ไหมจะมีแต่หนูร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยยังไม่เคยเห็นทุกคนร้องไห้เลย <laughs> เฮ้ยทำไมเราต้องอยากเห็นเนี่ย <laughs> มุมใหม่ๆไง ก็แคนวาสุดปังโอ้ เฮ้ยใครถ้าได้แคนวาหนูไปตั้งที่บ้านเลยถ่ายมาอวดหนูด้วยนะว่าเฮ้ย มันเป็นมงคลถูกหลักฮวงจุ้ยไหมล่ะ <laughs> ตามที่น้องหนิงพูดไว้ เก็บไว้งานใหญ่ค่ะเฮ้ย นี่เราสู้กันได้อีกเยอะ <laughs> ไม่ร้องให้เห็นหรอกว้ายอดเซลเลย <laughs> ไปซื้อทุกงวดโอ้ถ้าถูกกันแล้วอย่าลืมหนูนะ <laughs> ดีใจมาก รู้สึกว่า รู้สึกว่า แบบหนูเคยพูดว่าหนูเป็นคนชอบฝันใหญ่ๆใช่ไหม แต่ว่าคือเราฝันใหญ่ๆไว้แต่ถ้าสมมติเราไม่ถึง อันนั้นแต่ระหว่างทางเราได้อะไรแน่นอนอะรู้สึกว่างานเนี้ยเป็น เป็นตัวอย่างของคำพูดนั้นอยู่เหมือนกัน <laughs> แบบเราเราฝันใหญ่มากอะไรเงี้ยแบบฝันใหญ่ๆไว้ก่อนแต่ว่าคือเราไม่ถึงก็จริงแต่ว่าระหว่างทางเราได้แบบอะไรเยอะมากเหมือนกันนะอะไรเงี้ย ดีกว่าไม่ได้ลอง <laughs> ถ้าไม่ลองเราจะรู้ได้ไงล่ะว่าเราแบบ ใช่ไหม ตอนเซฟวี่เราต้องร้องแน่เลยร้องอ๋อเฮ้ยหนูแซวเล่นนะ คือแบบแซวว่าอยากเห็นแต่ไม่ได้อยากให้ทุกคนร้องไห้จริงๆนะ <laughs> คือแบบถ้าเห็นหนูก็จะเก็บไปแซวไงทุกคนห้ามร้องไห้ให้หนูเห็นนะห้ามร้องไห้เลยเพราะว่าหนูจะแซวแน่นอน <laughs> ล้อเล่น ร้องได้แต่ว่าไม่อยากร้องไห้แบบไม่อยากให้ทุกคนร้องเพราะว่าเสียใจอะไรเงี้ย ไม่อยากให้เสียใจที่มาแบบว่าตามหนูอะอืม <laughs> ดึกอาจจะพูดแบบว่า อาจจะดูเหมือนพูดเล่น หนูพูดจริงนะเนี่ย <laughs> ไม่อยากให้ตามหนูแล้วเสียใจ ตอนเริ่มกับตอนจบต้องแข็งแกร่งขึ้นมากเลยทุกคนแข็งแกร่งอยู่แล้ว <laughs> ดีใจมาก เที่ยงคืนแล้วแต่หนูบอกว่าหนูจะมาสิบห้านาทียังมีเวลาอีกสองนาที <laughs> Midnight ยาหัวใจได้ support รอดูหนูในตอนต่อไปด้วย อืม อาจจะมีแบบเรื่องราวให้เราต้องมีประสบการณ์ร่วมกันอีกเยอะเลย <laughs> คิดถึงนะคิดถึงเหมือนกัน มาหากันได้แล้ว <laughs> เนี่ยได้ยี่สิบสองยี่สิบสามเจอกันจองที่พักแล้ว มาเลย ตื่นเต้นอยู่นะเนี่ย เนี่ยว่า ไม่ว่าหนูอยู่ตรงไหนอย่าลืมมองหาหนูนะ <laughs> คิดถึงแล้วเราคุยกันบ่อยๆโอเค มาอยู่แหละช่วงนี้ ถ้าเป็นไปได้แล้ววันนี้ติดแบบภารกิจด่วนชาบูเรียกฟังนะคะเจอกันมหาชัย เฮ้ย ไม่ค่อยเห็นบอกรักเลยนะเนี่ย <laughs> อุ้ยไม่แซวแล้วเดี๋ยวไม่ได้เห็นอีกเสียใจอะเลิกแซวแล้วน้องหลิงจะเลิกไลฟ์ที่ใส่แบบเนี้ย <laughs> มีความสุขมากได้เจอหลิงหลิงดีใจที่ได้เจอทุกคนเหมือนกัน ทุกคนดีใจที่ได้เจอหนูไหม คือแบบ ถ้ามีอะไร จะพูดอะไรเนี่ย <laughs> จะพูดอะไรเนี่ย ขอให้เราได้มีงานที่เจอกันบ่อยๆ 저는 오늘 이런 노래 너의 เพลงอะไรเดี๋ยวไปหาฟังนะ เฮ้ยผมรักด้วยดิ เฮ้ย ต้องมาพูดต่อหน้าแล้วหรือเปล่าวันที่สองยี่สาม <laughs> ขายของเลย สิบห้า minute already เฮ้ย เลทนิดนึงได้ปะล่ะ <laughs> เฮ้ย คือแบบเป็นคนไลฟ์แบบสิบนาทีสิบห้านาทีมันรู้สึกแบบ เฮ้ยมันไวจังเลยอ่ะ <laughs> เฮ้ย เขาทำกันได้ยังไงอ่ะ คือหนูยังพูดแบบไม่ครบทุกเรื่องเลยอ่ะ จริงๆก็เกือบครบแล้วแหละ แต่เราค่อยแบบวันไหนมีเวลาเรามานั่งดีทอล์กกันเถอะ <laughs> ห้องดำห้องใจ ห้องดำกินข้าวอยู่ <laughs> ตอนนี้ดาดฟ้าหนาวมากครับ ไปรอแล้วเหรอครับเนี่ย กางเต็นท์รอเลยเหรอทุกคน <laughs> ยังไม่หายคิดถึงเลยใช่ไหม ยังไม่หายคิดถึงต้องดูรูปเซลฟี่หนูไปก่อนนะ <laughs> มาถึงเธอก็ไปกินชาบูมา เนี่ยเหม็นอยู่เลย อือหือ <laughs> ไปอาบน้ำเหล้าเพราะว่าเหม็นกลิ่นชาบูสุดๆ ไม่กล้าแบบไม่กล้านั่งบนเตียงเลยด้วยซ้ำอ่ะ คือหนูเคลียร์ของทุกอย่างบนโต๊ะไม่อยากให้กลิ่นติด เหม็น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  ได้กลิ่นได้ไงแล้ว วันนี้อาบน้ำอาบสิ อาบอยู่แล้ว นอนแล้วฝันถึงแทนละกัน ได้จะหนูมาไลฟ์พี่ เอ็กโซ แอล เฮ้ย เฮ้ยคืองานที่เราจะได้เจอกันเร็วๆนี้เร็วที่สุดคืองานอะไรมหาชัยอะทุกคนตัวโชว์ปะ ประกาศแล้วนี่ วันไหนเวลาว่างค่อยมาใหม่ โอเค ถ้าคิดถึงหนูมาเจอที่มหาชัยได้ แต่ถ้าไม่สะดวกมันจะมีเร็วกว่านั้นก็เร็วถัดจากนั้นก็คืองานเปิดตัวที่เชียงใหม่ แต่ถ้ายังไม่สะดวก ต้องรอดูต่อไปละ <laughs> สระผมด้วย ดม ได้กลิ่นเหรอ บ๊ายบายไปแล้วแต่หนูโดนห้องดำกิ้งกิ้งกุ้งกิ้งกระดิ่ง <laughs> เฮ้ยใครอีนิสัยไม่ดี <laughs> บ๊ายบายฝันดีครับ อยากมาบอกขอบคุณนี่แหละ การคัดจีนหนูยังไม่จบทุกคนหนูบอกไปแล้วหนูจะเรียนให้จบคือหนูพูดจริงๆว่ามันไม่สามารถวันละบทได้ <laughs> ตารางงานหนูแน่นมากแต่ว่า จะพยายามทำให้จบเล่มนั้นให้ได้เพราะว่าพูดไปแล้วใช่ไหม แต่ระยะเวลาจะต้อง <laughs> เลื่อนหนูขอโทษ <laughs> แต่ว่าหนูคัดแล้วจริงๆหนูคัดไปสองบทได้แล้ว ใช่แต่มาส่งการบ้านเราชื่อนะครับ <laughs> รอดูนะทุกคนคิดถึงมาก <laughs> คือแบบ เออคิดว่าคืออ่านอะอ่านเฉยๆได้แต่พอคัดด้วยมันเลยไม่ทันอะ ไปดิบ๊ายบาย ถึงหัวจะเหม็นนะก็รัก <laughs> จริงหรือเปล่านั้นไม่สระผมแล้วนะ <laughs> ไปแล้วบ๊ายบาย พี่หนึ่งครับหลับฝันดีคิดถึงน้องหลิงเยอะเลยหนึ่งสองสาม